สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครัวแม่อ้อยจะมาทำปลากระพงทอดราดเต้าเจี้ยวนะคะ นี่คือวัตถุดิบในวันนี้ค่ะ ปลากระพงขาว เต้าเจี้ยว ขิงหั่นฝอย กระเทียมสับ หอมแดงซอย พริกขี้หนู ขึ้นฉ่าย ต้นหอม น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรส พริกไทยป่น อัตราส่วนเดี๋ยวแม่อ้อยจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน นำปลากระพงที่หั่นชิ้นลงไปทอดให้สุกเหลืองกำลังดี แล้วตั้งน้ำมันอีกครั้ง นำกระเทียมสับ หอมแดงซอย ขิงหั่นฝอยลงไปผัดให้หอม แล้วนำเต้าเจี้ยวลงไปผัดรวมกัน เติมน้ำเปล่าลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วตามด้วยพริกไทย ชิมรสชาติตามชอบ ใส่พริกขี้หนูผ่าซีกลงไปผัด ก่อนปิดเตาใส่ต้นหอม คึ่นฉ่าย ลงไป ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แม่อ้อยยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ อัตราส่วนวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ